ยังอยู่กับ RMUT Talk นะครับกับผมปิยพงษ์เทดาวายนะครับในช่วงนี้ครับในเบรกที่ 2 ของเราแล้วนะครับมาคุยกันกับท่านอาจารย์ที่ทำหน้าที่ในการกับดูแลเรื่องของโครงการนี้ชื่อย่อนะฮะ MSME Step Up เดี๋ยวชื่อโครงการจริงๆยาวๆเนี่ยโหยาวมากเลยเดี๋ยวแต่ว่าจริงๆเนี่ยภารกิจหลักนโยบายกลุ่มเป้าหมายและเวลาการดำเนินโครงการจะเป็นอย่างไรคุยกันกับอาจารย์นิติวิทยาวิโรจน์ครับท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศจากราชมงคลธัญบุรีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีผู้ฟังนะครับครับผม
เจอกันอีกแล้วในโครงการนี้ต้องบอกเป็น โอ้โห 3-4 ปี
ครับ
ที่ต้องบอกว่าได้มีโอกาสเห็นอาจารย์เนี่ยลงมาดูแลโครงการและเป็นความท้าทายในแต่ละปีเลยนะอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะแต่ละปีเนี่ยเริ่มแต่ Start Up Stronger Turnaround SME ออนไลน์
อืม ครับ
ที่บอกว่าเดินหน้ากันมาละ
ครับ
ปัจเจอกับโควิดด้วย
ครับ
ปีนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจตัว
อืม
MSME Step Up ความหมายคือเขายังไงฮะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วก็ถ้านับจริงๆก็ ทำโครงการมาน่าจะปีที่6ปีที่ 7แล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยเนี่ยได้เข้าไปช่วยนะครับในการ
โอ้โหครับ
เขาเรียกว่าส่งเสริมนะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมอบรมให้ความรู้เพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับโดยทำร่วมมือกับทางสสวซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล
ครับ
SME ไทยโดยตรงนะครับ ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมานะครับก็ประสบความสำเร็จ นะครับถือว่าเกือบทุกโครงการเลยนะครับช่วยเหลือผู้การแล้วก็สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์หรือว่าจับต้อง
อืม
นะครับ ได้เลยว่าเราสามารถช่วยเขาประสบความสำเร็จยังไงได้บ้างนะครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้ทำโครงการนะครับ MSME Step Up นะครับโดยมีเป้าหมายเนี่ยนะครับคือต้องไปช่วยเหลือ SME ตัวเล็กหรือว่าเราเรียกว่าเป็น
อืม
Micro SME นะครับเลยเป็นที่มาของคำว่า
อ๋อครับ
MSME นะครับ
อ๋อ
Step Up คือเราก็ต้องช่วย SME ตัวเล็กเนี่ยให้เขามีศักยภาพ ให้เขาโตขึ้นนะครับให้เขาโตขึ้นให้ได้นะครับโดยเป้าเลยเนี่ยเราจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ย เข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับให้เขาสามารถนำเครื่องมือทางด้านดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้ในการประกอบธุรกิจนะครับในการทำธุรกิจให้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของทางมหาวิทยาลัยที่เรามีอาจารย์เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าเครือข่ายพันธมิตรนะครับแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของ อีคอมเมิร์ซนะครับเรื่องของ e-marketplace เรื่องของอะไรต่างๆนะครับ e-logistics ต่างๆเราก็จะบูรณาการ ทั้งฝั่งวิชาการที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับทั้งฝั่ง กลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มธุรกิจพวกนี้ครับเข้ามาช่วยเหลือ SME กลุ่มนี้นะครับ ช่วยอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วอะไรที่เป็นเทคโนโลยีดิจิตอลในยุคนี้แล้วเอามาช่วยในการทำธุรกิจ ช่วยส่งเสริมเรื่องของตลาดออนไลน์
อืม
นะครับนี่ก็มีนะครับ
ครับ
ช่วยเรื่องของการ เจาะกลุ่มลูกค้านะครับการสร้างแบรนด์นะครับการ ขนส่งสินค้านะครับหรือว่าการไลฟ์สดขายของผ่าน TikTok ผ่าน Facebook ผ่าน Line OA นะครับผ่านแพลตฟอร์มผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็น พันธมิตรเรานะครับเช่น เทพช็อปอย่างเงี้ยครับ Beauty Nista นะครับตลาด .com หรือว่ากลุ่ม ผู้ประกอบการกลุ่มเนี้ยสมาคมผู้ประกอบการ SME นะครับก็จะเอามาช่วยผู้ประกอบการทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ มีรูปแบบที่เราจะ เขาเรียกว่าให้คำปรึกษาเป็นรายกิจการด้วยนะครับเพื่อที่จะไปดูแล้วว่าผู้ประกอบการมีจุดอ่อนอะไรมีจุดแข็งอะไรแล้วก็ที่ปรึกษาเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะเข้าไปช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับสามารถที่จะ
อืม
เขาเรียกว่ามีความเข้มแข็งในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญสำหรับโครงการนี้ก็คือว่า เราจะโฟกัสไปที่กลุ่มผู้ประกอบการ SME เนี่ยทำอย่างไรถึงจะเข้าสู่ เรื่องของระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทำอย่างไรถึงจะมีความสามารถในการเป็นผู้ค้ากับภาครัฐได้
อืม เสริมทักษะเข้าไป
ถูกต้องครับเพราะจริงๆแล้วงบประมาณฝั่งภาครัฐเนี่ยมีอยู่เยอะมากแล้วรัฐบาลก็ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม ครับ
มีการใช้งบประมาณนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นผู้ซื้อขายหรือเป็นผู้ค้ากับภาครัฐได้
อืม
นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับนโยบายใหม่ของรัฐบาลนะครับโดยสสวเนี่ยช่วยผลักดันก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าการจัดซื้อจ้างที่เป็น SME GP นะครับตรงนี้ก็จะมีสิทธิประโยชน์พิเศษให้กับ SME นะครับที่เขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าได้เปรียบผู้การรายใหญ่นะครับในการเขาเรียกว่าซื้อขายเช่นการทำ e-bidding การเสนอราคาการอะไรต่างๆตรงนี้และส่วนใหญ่ผู้การรายเล็กเนี่ยจะไม่ทราบ
อืม
นะครับเราก็จะมีที่ปรึกษาเข้ามาช่วยเขาว่าเฮ้ยทำอย่างไรถึงจะสามารถที่จะ ไปเสนอราคานะครับ กับหน่วยงานภาครัฐแล้วเขาได้สิทธิประโยชน์นะครับได้แต้มต่อผู้การรายใหญ่ของเขาอย่างไรบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับผมครับ
อืมครับผมพื้นที่ในปีนี้ที่เราดูแลแน่นอนว่าการมอบหมายที่รับผิดชอบโครงการก็มีการหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบไป
ครับ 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 ครับ
ที่ราชมงคลธัญบุรีปีนี้เราได้พื้นที่ไหนในการที่จะเข้าไปช่วยดูแลส่งเสริมกับในกลุ่มของ
ครับ
Micro SME กันบ้างครับ
ครับก็เป็นพื้นที่เดิมที่เราทำมานะครับ
ครับ
4-5 ปีนะครับก็คือกรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางแล้วก็
อืม
ปีนี้กินไปถึงภาคตะวันตกนะครับรวมทั้งหมดเนี่ย19
โอ้
จังหวัด
ครับ
นะครับที่เราจะเข้าไปดูแลผู้การแต่ว่าเรา ใช้วิธีการเราจะไปจัดโครงการจัดอบรมตามภูมิภาคเป็นจังหวัดใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเชิญผู้การในจังหวัดใกล้ๆเนี่ยเข้ามาด้วยเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปจัดทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าเราก็มีการทำแผนงานเรียบร้อยแล้วว่าจะไปจังหวัดไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะให้ผู้การในพื้นที่ต่างจังหวัดในภูมิภาคเช่นกลุ่มภาคกลางกลุ่มภาคตะวันตกเนี่ยสามารถเข้ามา
อืม
ร่วมโครงการกับเราได้ด้วยครับผมครับ
อืมครับผมเป้าหมายในการดำเนินโครงการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะอยู่ในระยะเวลาของปีงบประมาณ 65นี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
แผนทั้งหมดจริงๆเนี่ยผลสัมฤทธิ์ที่จะต้องผลักดันเขาให้เข้าสู่ระบบสามารถที่จะค้าขายแบบออนไลน์ได้การเป็นผู้ประกอบการที่จะไมโครเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมไว้ยังไงบ้างอาจารย์
ครับ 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 ก็วางแผนนะครับจริงๆเริ่มตั้งแต่ช่วง เขาเรียกว่าต้นเดือนกุมภาแล้วนะครับแล้วก็โครงการจะสิ้นสุดจนถึงช่วงปลายเดือนกันยายนตามกรอบงบประมาณนะครับ
ครับ ครับ
ก็วางแผนเรียบร้อยนะครับก็ภายใต้โครงการเนี่ยเราต้อง ส่งเสริมผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยนะครับ285รายนะครับที่อยู่ในพื้นที่19จังหวัดที่เราดูแลรับผิดชอบนะครับโดยการส่งเสริมทั้งหมด285รายเนี่ยก็คือจัดโครงการอบรมให้ความรู้ นะครับ ทั้งหมด3วัน นะครับหลักสูตรเข้มข้นน่าสนใจแล้วก็เป็นการใช้เครื่องมือทางด้านดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยการทำธุรกิจโดยตรงนะครับวิทยากรก็เป็นวิทยากรที่เขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เป็นผู้ประกอบการตัวจริงเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเข้ามาให้ความรู้นะครับ จากนั้นเนี่ย285รายที่เราอบรมเนี่ยเราก็จะมีที่ปรึกษาให้คำแนะนำตลอดระยะเวลาโครงการเลยนะครับจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะมีกิจกรรมเสริมนะครับนอกจากอบรม3วันแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมเสริมก็คือว่า เราจะเขาเรียกว่าทำกิจกรรมในการสร้างประสบการณ์ขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม ครับ
ให้กับผู้ประกอบการตรงนี้ด้วยการสร้างประสบการณ์ขายก็คือว่าเราต้องการให้เขาได้ เขาเรียกว่า ได้ใช้เครื่องมือดิจิตอลแล้วก็เกิดการขายได้จริง นะครับให้เขาเข้าใจกระบวนการว่าจะเจาะกลุ่มลูกค้ายังไงถึงจะได้ลูกค้าที่มีการซื้อ ของกับเขาจริงๆนะครับจะต้องจัดส่งสินค้าให้ผู้ประกอบการจริงๆจะต้องทำคอนเทนต์ ต้องทำรายละเอียดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต้องทำยังไงบ้างทำโปรโมชั่นแบบไหนอย่างไรบ้างถึงจะเจาะกลุ่มลูกค้าได้นะครับเช่นเรามีการ ช่วยแนะนำหรือสอนการไลฟ์สดผ่าน TikTok มีวิทยากรที่มีผู้ติดตามเป็นระดับเป็นล้านคนนะครับที่เป็นคน
อืม
follow อยู่
ครับ
ก็จะเอาสินค้ามาไลฟ์แล้วก็มีการสอนเทคนิคการไลฟ์เพื่อให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปทำเองได้ด้วยในอนาคตอย่างเงี้ยครับ มีที่ปรึกษานะครับช่วยสร้างประสบการณ์ขายนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็จะมีการคัดเลือกนะครับผู้การที่มี ศักยภาพนะครับมีคุณสมบัติที่เหมาะสมเนี่ยเพื่อที่จะ เขาเรียกส่งเสริมเข้าสู่ระบบภาครัฐนะครับอีก30รายนะครับ 30รายเนี่ยเราจะมีที่ปรึกษานะครับรายกิจการเลยนะครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่สอนแนะนำนะครับตั้งแต่ขึ้นทะเบียนธุรกิจยังไงจดทะเบียนDBD Register ที่เป็นระบบยังไงเข้าสู่ระบบ SME GP ภาครัฐยังไงนะครับการที่จะ ทำ TOR ทำ เขาเรียกข้อเสนอให้กับหน่วยงานภาครัฐจะต้องทำยังไงนะครับการ วางแผนในการเข้าสู่ภาครัฐยังไงแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐที่เรามีเครือข่ายครับเช่นในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชมงคลหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆที่มีงบประมาณอยู่แล้วอบต.อบจ.เนี่ยเราก็จะจับไป matching
อืม
นะครับเพื่อเขาสามารถที่จะเข้าไปถึงแล้วก็ไปเสนอ product สินค้าของเขาที่ตรงตามความต้องการกับหน่วยงานภาคนี้ได้นะก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายกับหน่วยงานภาครัฐได้นะ สุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี่ยเราวางว่าจะเกิดยอดขายนะครับภายใต้โครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับไม่น้อยกว่า30ล้านบาท นะครับแต่จริงๆผมที่เคยทำมาก็คือมากกว่านี้นะครับมากกว่านี้นะครับอย่างปีที่แล้วก็ได้ถึง300กว่าล้าน 385ล้านบาทแต่ว่าผู้การปีที่แล้วเนี่ย1,000กว่าราย
อืม ครับ อืมครับ ครับ
นะครับแต่ปีนี้สเกลลงมาผมว่าก็น่าจะได้ มากกว่า50ล้านแน่นอนนะครับก็การันตีนะครับ
อืมครับ สำหรับโครงการคนที่สนใจแน่นอนว่าบางส่วนอาจจะมีการคัดเลือกมาแล้ว
ครับ ครับผมครับผม
กระบวนการจะลงพื้นที่กันไปละ
ครับ
คนไหนที่สนใจ
ครับ
อยากจะติดตามรายละเอียดโครงการเผื่ออยากจะเข้ามาร่วมดูภาพบรรยากาศย้อนหลังแล้วก็ขอคำปรึกษาจากวิทยากรที่เรามีการคัดเลือกคัดสรรอยู่ในแบบคลังของเราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงบ้างฮะอาจารย์เผื่อจะลงพื้นที่เป้าคนไว้อยู่ในเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของเรา
ก็ง่ายสุดเลยครับ
ครับ
ไปที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็น
ครับ
Facebook ทำโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้การ SME ทั้งหมดเลยนะครับโครงการนี้ก็อยู่ภายใต้นั้นก็คือ
อืม
Facebook ที่มีชื่อว่า SME นะครับแล้วก็ตามด้วย RMUTT นะครับภายใต้ Facebook เนี่ยจะมีรายละเอียดโครงการนะครับมีกำหนดการนะครับมี เรื่องของการรับสมัครนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้การที่จะได้เข้าร่วมการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับง่ายที่สุดนะครับจากนั้นเนี่ยใน Facebook ก็จะมีลิงก์มีข้อมูลมีรายละเอียดสามารถติดตามต่อได้นะครับ
อืม
ส่วนผู้ประกอบการท่านใดที่ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดที่ราชมงคลธัญบุรีเนี่ยรับผิดชอบดูแลก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เพราะว่าทางสสวเนี่ยเขามีพันธมิตรทำโครงการทั่วประเทศครับนะครับก็จะมีมหาลัยหรือมีหน่วยงานอื่นๆที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยดูแลอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดู
ครับ
เขาเรียกว่า ข้อมูลในเพจ Facebook ของโครงการได้คือเป็น MSME Step Up นะครับของ OSEMP คือ OSMAP นะครับก็สามารถที่จะ search ชื่อโครงการได้เลยครับใน Facebook ก็จะเจอแล้วก็สามารถดูรายละเอียดว่าเช่นใครอยู่ทางภาคใต้
ครับ
ก็จะมีมหาลัย ทุกทีจะมีสมาคมผู้การ SME นะครับดูแลใครอยู่ภาคเหนือก็จะมี มหาลัยธรรมศาสตร์ดูแลใครอยู่ภาคอีสานก็จะมีม.สวนสุนันทาดูแลอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้ทั่วประเทศครับผมครับ
ครับผมก็เป็นสถานการณ์แบบนี้ฮะเรื่องของสถานการณ์การระบาดโควิด
ครับ
-19 การทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
เจอกันหมดเลยฮะพิษเศรษฐกิจแต่ที่สำคัญเราใช้เวลาในโอกาสนี้ในการที่จะฟื้นธุรกิจแต่ที่สำคัญเรื่องของการเสริมทักษะ
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญทางราชมงคลธัญบุรีเองปีนี้เริ่มขับเคลื่อนแล้วนะฮะกับโครงการที่สำคัญแต่เป็นเรื่องจับกลุ่มไปที่กลุ่มไมโคร
ครับ ใช่ครับ
กลุ่มไซส์เล็กหน่อยแต่ที่สำคัญไมโครเองไม่ใช่บอกโหจะเป็นกลุ่มเล็กขนาดไหนยังไงจริงๆเขามีคำจำกัดความ
ครับ
ลองไปศึกษาข้อมูลอาจจะปรึกษากับทางทีมงานของเราได้เพื่อจะได้เข้ามาร่วมโครงการดีๆแบบนี้
ครับ
รอบนี้อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วมแต่กิจกรรมในครั้งต่อไป หรือในพื้นที่อื่นๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเข้าร่วมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังและผู้ประกอบการ
ครับ
SME มาร่วมกิจกรรมด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับสามารถ
พร้อมกับหมดเวลากับ RMU Talk ในวันนี้เจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ